พัสดุนี้นะคะ ซึ่งเราก็รู้แล้วว่าคืออะไรเพราะว่า มันเป็นเสื้อสไตล์ที่เรารู้สึกว่ามันเอ้ยน้องเก๋ดีนะ ก็แกะกันเลยนะคะ นี่อ่ะสีดำแล้วเพราะว่าเรารู้สึกว่าช่วงนี้เสื้อสีดำคือสวยนะคะ ก็ของก็ออกมาแล้วนะคะ คือโอ้ my god มาก เพราะว่ารู้สึกว่าเสื้อน้องไม่ตรงปกเลยคือ เราสั่งมาเป็นเสื้อลอยนะคะ ซึ่งในรูปก็แปะรูปนะคะ ถ้าไม่ลืมจะแปะให้นะ อ่ะ คือ น้องเป็นเสื้อลอยอะแต่แบบอันนี้คือดูแล้วคือน้องไม่ลอยเลย โอเค เดี๋ยวจะมาใส่ดูกันนะคะ รู้สึกว่าเสื้อตัวนี้น่าจะไม่รอดนะ อืมค่ะก็ใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเสื้อตัวตัวนี้คือสไตล์โอเคเลย แต่แค่น้องไม่ลอยเลยนะคะ แบบมันลอยแค่นี้นะคะ คือมันทำให้แบบยกมือแล้วมันมันต้องยกมืออย่างเดียว คือมันจะเห็นเชือก ซึ่งเรารู้สึกว่าแอบเสียดายเหมือนกันนะคะ ก็ด้านหลังก็จะปรับเชือกได้นะคะ ซึ่งกางเกงมันดำหมดเลยเลยไม่เห็นนะคะนี่ อ่ะ ก็รู้สึกว่าเออ อันนี้คือโอเคอยู่นะ แต่ว่ามันต้องยกมือขึ้นให้เห็นเสื้อสไตล์ เอ๊ะ สไตล์ของเสื้อนะคะนี่ แล้วตรงนี้คือ เราอาจจะแบบมัดเล็กไปหรือเปล่า มันก็เลยพับอย่างเงี้ย ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะ แต่โดยรวมก็คือว่าเออโอเค แต่ว่าเราได้มาราคาก็ ประมาณร้อยหกบาท มันก็ ไม่ได้ แย่ขนาดนั้นนะคะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ อืม ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ